ก็เห็นชอบส่งกลับมาจูงช้างกลับมาให้นายกนายกประกาศใช้ช้างใช้ไปได้ประมาณ2 เดือน สภาเริ่มเห็นเฮ้ยนี่มันไม่ใช่ม้านี่ นี่มันเป็นช้างนี่หว่าว่าแล้วก็มีการปลอมเอกสารราชการวุ่นวายกันจนไอ้นายกคนนั้นตายไปแล้ว นะไอ้นายอำเภอก็ได้เป็นรองผู้ว่าปัจจุบันตอนนี้ได้เป็นรองผู้ว่าอยู่นะครับแล้วก็ยังวุ่นวายเรื่องปลอมเอกสารนะครับคุณปลัดก็เปิดแนบไปอยู่ตรงไหนกันไม่รู้ครับหนีออกไปแล้วตอนนี้เรื่องอยู่ที่ปปช.งั้นหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับจะไม่เกิดเหตุการณ์แปลงสารเอาม้ามาเปลี่ยนช้างเอาช้างมาแลกกับม้าอะไรตรงนี้นะครับอย่าให้เกิดที่ขอนแก่นนะครับ ราชบุรีอายก็พอแล้วนะครับอย่าให้ขอนแก่นดังเลยนะครับ มาดูต่อครับส่งไปให้นายกลงนามนะนายกก็จะลงนามเสร็จแล้วก็จะประกาศนะครับปิดประกาศให้ประชาชนดูนะครับไอ้ตรงนี้นะครับประชาชนดูไหมเล่มเบลอเบลาประชาชนดูไหมไม่ดูเราก็ปิดไว้ตรงนั้นนะแล้วก็ไม่เคยเห็นปิดด้วยนะครับเพราะอะไรเล่มมันหนามาก ใครโชว์ฝีมือติดให้ดูทีสิอยากดูถ้าติดเป็นแผ่นๆก็เชื่อแต่ติดประกาศหนาๆเนี่ยติดยังไง อยากเห็นเห็นไหมไม่มีเลยมองไม่มีเลยงั้นไปออกแบบไว้นะครับช่องปิดประกาศงบประมาณรายจ่ายฉบับหนาปึ๊ก นี่เริ่มออกแบบแล้วใช้ได้ นะครับมาดูต่อครับปฏิทินในนี้มีหนังสือสั่งการนะครับที่เขาบอกเลยครับว่าในการทำปฏิทินงบประมาณรายจ่ายมีปฏิทินดังนี้ลองไปรื้อนะครับหนังสือเล่มฟ้าน่ะมีเล่มน้ำตาลผมไม่มั่นใจว่ามีแต่เล่มนี้ของเขามีแน่นะครับเขามีเขียนไว้บอกว่านี่ครับหนึ่งเลยนี่เขาเริ่มกระบวนการนะปฏิทินอะไรจัดทำงบประมาณอย่างแรกแผนก่อน
อ๋อเดี๋ยววันนี้ป้ากงจะออกแล้วครับ ครับวันนี้ป้า